เรารักเขาจริงๆ หรือแค่ผูกพันเพราะว่าอยู่ด้วยกันมานาน บางคู่นะครับ เลิกกันไม่ได้ เพียงเพราะว่าอยู่ด้วยกันมานาน บางคู่นะครับ เลิกกันไม่ได้ ทั้งๆที่ ไม่มีความสุขแล้ว หรือยื้อกันไว้ทั้งๆที่น้ำตาก็ไหลอยู่ทุกวัน แต่พอถามว่ายังรักกันอยู่ไหม ก็ไม่สามารถที่จะตอบได้ รู้แค่ว่าถ้าไม่มีเขาก็อยู่ไม่ได้ นี่แหละครับคือกับดักของความผูกพัน ความรักนะครับ คือความรู้สึกที่อยากให้เขามีความสุข และความผูกพันคือความรู้สึกที่ทำให้เรา กลัวการสูญเสียเขาไป เวลาที่เราผูกพันกับใครนานๆ สมอง ก็จะหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าออกซิโทซินออกมา มันเหมือนเชือกบางๆครับที่คอยมัดเราเข้ากับอีกคน ไม่ใช่เพราะว่าเขาดีเสมอไปนะครับ เพียงแต่ว่าเราคุ้นชินกับเขามากเกินไป เคยไหมครับ อยู่กับเขาแล้วไม่ค่อยมีความสุข แต่แค่คิดว่าไม่มีเขาใจก็สั่นแล้ว เพราะความผูกพันครับ มันเลยทำให้เรายอมอยู่ แม้ว่าจะไม่มีความรักเหลืออยู่ก็ตาม ความรักให้ได้ ไม่ต้องจากกัน แต่ความผูกพันทำให้เราอยู่ต่อครับ แม้ต้องเจ็บอยู่ทุกวัน ความรักยอมปล่อยมือเพื่อ ให้เขาไปมีชีวิตที่ดี แต่ความผูกพันจะยื้อไว้ แม้รู้ว่าอยู่ต่อไปก็ไม่มีใครมีความสุข บางคน เราไม่ได้รักแล้ว แต่เพียงแค่ว่า เราไม่กล้ายอมรับว่ามันจบไปแล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังลังเลอยู่ตอนนี้ลองถามใจตัวเองดูครับ เรารักเขาจริงๆ หรือแค่กลัวว่าจะไม่มีเขาอยู่ในชีวิต บางทีนะครับคำตอบนั้นอาจจะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตคุณเลยก็ได้ครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่ ใน EP ถัดไปครับ